สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงิน Channel ด้วยนะคะ วันนี้น้องเงินก็เพิ่งจะเสร็จงานนะคะ อันนี้คือไม่ได้แต่งหน้ามานะคะเพื่อนๆ ถ้าถามว่าทำไมหน้าน้องเงินใส เดี๋ยวมีเคล็ดลับมาบอกอีก ถ้าไม่อยากพลาดความรู้สาระดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้น้องเงินก็จะมาต่อในคลิปเมื่อวานเนาะ ว่าน้องเงินเคยพูดไปแล้วเนาะ ว่าน้องเงินมาทำงานในกรุงเทพฯ ตั้งแต่น้องเงินไม่มีตังค์สักกะบาทเนาะ เสื้อผ้าหนึ่งชุด กระเป๋าหนึ่งใบ กางเกงหนึ่งตัว เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาเสื้อผ้าที่น้องเงินใช้มาเป็น 10 ปีมาให้ดูนะคะ มาวันนี้ก็น้องเงินก็จะเอาเทคนิควิธีการเก็บเงินมาฝากพี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ ก็คือเมื่อก่อนเนาะ น้องเงินก็ได้เงินเดือนแค่ 5,000 เองนะคะเพื่อนๆ แต่ที่นี้ก็คือแบบ อ้าว แล้วน้องเงินแบบบริหารยังไง ก็คือ 3 เดือนน้องเงินก็จะส่งไปบ้านหนึ่งครั้งนะคะ แล้วทีนี้น้องเงินได้มาก็คือ 500 น้องเงินก็จะใช้ได้ 3 เดือน ก็คือน้องเงินก็จะแยกออกมา 1,000 แล้วก็ 1,000 นั้นน้องเงินก็เก็บ ปีหนึ่งน้องเงินก็จะตั้งเป้าว่าให้มันได้ 10,000 เนาะ น้องเงินก็จะตั้งเป้าไว้ในตัวเอง ถ้าใช้หมด 1,000 ก็คือจบค่ะ อด อยากกินอะไรก็ต้องอดเนาะ เพราะว่าอันนี้มันก็คือเป็นกรอบของตัวเอง ถ้าไม่ทำกรอบให้ตัวเอง เป้าหมายของเราก็ไม่ถึงฝั่งนะคะ ก็ยกตัวอย่างวันนี้เนาะ ก็คือน้องเงินก็จะใช้เงินเดือนหนึ่งก็ประมาณ 2,000 บาทเนาะ อ้าว แล้วทำไมน้องเงินทุกวันนี้ทำไมใช้ตังค์เยอะจัง อ๋อ นี่ก็จะมาเล่าเนาะ เพราะว่าน้องเงินก็ไปทำงานสองบ้านนะคะ ก็คือบ้านหลังที่สองก็ไปเช้าเย็นกลับ น้องเงินก็ซื้อกับข้าวกลางวันเนาะ ก็คือน้องเงินก็จะแบ่งออกอย่างเนี้ย เงิน 100 บาทนี้น้องเงินก็จะใช้ได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ก็คือซื้อกับข้าวกิน ข้าว 10 บาท กับข้าวก็ 20 เนาะ แล้วก็ชาเย็นหนึ่งแก้วก็ 20 บาท เดี๋ยวทีนี้ก็คือใน 100 นี้อ่ะ ต้องได้ 2 อาทิตย์ ถ้าหมดใน 100 นี้อ่ะ ไม่ถึง 2 อาทิตย์ ก็คือน้องเงินก็ต้องอดเนาะ น้องเงินก็ไม่ต้องกินอะไร เพราะว่าอันนี้ก็คือกรอบของน้องเงินเอง อันนี้ก็คือเทคนิคของการเก็บเงินของน้องเงินเองเนาะ นี่แหละทุกคน เพราะว่าในความจนเนาะ คนเราอะเคยจนมาแล้วเมื่อก่อนเนาะ น้องเงินหาของไปขายก็คืออย่างเช่นหน่อไม้ ใบยะนาง ผักขะแยงที่บ้านเนาะ น้องเงินไปขายทีนึงก็ได้ประมาณ 200 น้องเงินก็ดีใจ ดีใจภาคภูมิใจในการที่หามาด้วยตัวเองเนาะ เงิน 200 นั้นน่ะ มันมีมูลค่ามหาศาลเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าน้องเงินได้มาก็แบ่งน้องๆ เนาะ เพราะว่าพวกน้องๆ เขาก็ยังเล็กๆ เนาะ น้องเงินก็ต้องแบ่งเขาเนาะ ก็ให้ค่าขนมเขา น้องเงินก็เหลืออยู่ประมาณ 20-30 บาท น้องเงินก็เก็บ น้องเงินก็เก็บเรื่อยๆ น้องเงินก็สะสมไปเรื่อยๆ เนาะ แต่ทีนี้ก็คือแบบเวลาน้องเงินจะมาทำงานก็ตังค์ที่น้องเงินไปขายหน่อไม้ได้ ขายผักขะแยงได้ น้องเงินก็ให้แม่เนาะทุกคน อันนี้ก็คือน้องเงินก็ไม่ได้เอาสักกะบาทเนาะ น้องเงินก็ให้แม่ และทีนี้ก็ตังค่ารถมากรุงเทพฯ น้องเงินก็แบบนายหน้าเขาก็จะเบิกล่วงหน้าก่อนเนาะ น้องเงินก็มาทำงานให้นายหน้าก็ประมาณ 1 เดือนนะคะ อันนี้ก็คือชีวิตของน้องเงินเมื่อก่อนเนาะ แล้วถ้าพี่ๆ เพื่อนๆ ดูคลิปนี้แล้วมีสาระประโยชน์อย่างไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม น้องเงินมีแบบสาระความรู้ดีๆ เทคนิคที่น้องเงินกะสิขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากพี่ๆ เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้น้องเงินด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องเงินกะสิขอตัวลาไปก่อน ถ้าน้องเงินทำผิดพลาดประการใดกะกราบขอโทษขออภัยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย